ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม พ้อกันคือเก่าคลิปนี้นะครับกับผมเดี่ยววรวีร์เนาะสร้างสรรค์ปันศิลป์ มาฟังเสียงพิณดวงไม้พี่น้องนะครับ อ่าไม้ขนุนแห้งๆเนาะยังบ่ทันแล้วนะครับยังบ่ทันลงแหลกนะครับก็ ถือว่ามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วกันเนาะใครอยากได้ก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มีเจ้าของเบิดได้ล่ะครับ ก็เฮ็ดตามคิวนะครับเฮ็ดแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็พายุเข้าพี่น้องท่านใดที่ยังรออยู่ก็ อดใจรอซะก่อนนะครับเด้อได้ทุกคนนะครับเนาะ อย่าฝ่าว่ากัน อันนี้บ่ทันลงแหลกนะครับแต่ว่าฟังเสียงเพิ่น เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องไปฝึกอ่า ในเพลง Intro เพลงแล้วกันเนาะวิวาห์สะอื้นนะครับมี อ่า เอฟ ซี เฮาเพิ่นคอมเมนต์มานะครับมาขอว่าให้ เฮ็ด วิวาห์สะอื้นแนวซั่นก็เป็นวิทยาทานกันไปนะครับสำหรับผู้ที่ อ่ากำลังฝึกอยู่นะครับ ก็วิวาห์สะอื้นเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นเพลง ยอดฮิตคือกันในลายพิณเฮานะครับ บางบางบางท่านอาจที่ว่าท่านได้เข้าใจว่าอ่า intro แบบใดแต่ผมเล่นนี่ก็คือสิฮู้เลยว่าอ๋อนะครับจริงๆมีอยู่ในลายพิณนะครับก็คือ เดี๋ยวผมสิเกริ่นให้ฟังแล้วกันนะครับ อ่าวิวาห์สะอื้นครับเป็นท่อนท่อนที่เขาสิรำก็คือ นี่คือวิวาห์สะอื้นนะครับวิวาห์สะอื้นเนาะพี่น้องเนาะของอาจารย์สมัยหน่อยเนาะที่นี่ วิวาห์สะอื้นเนี่ย เป็นเพลงคันสิว่าลำเพลินก็ได้ลำแพนก็ได้นะครับแต่ว่าอันชื่อชื่อเพิ่นเขียนว่าเพลงวิวาห์สะอื้นนะครับแต่สำหรับผมผมมองเป็น น่าจะออกไปทางลำแพนนะครับปนนะครับลำแพนผสม ผสมลำเพลินแต่ว่าขึ้นต้นขึ้นต้นนี่ลำเพลินเนี่ยอ้อยได้นั่งนะครับ แต่ว่าท่อนไปเล่นอีหลีเป็นเป็นมีมีกลิ่นอายของลำแพนผสมโอเคนะพี่น้องเนาะก็ตั้ง A minor นะครับตั้ง A minor กล้องเฮาคือเป็นจังซั่น อยู่ใน A minor คือเก่าพี่น้องอ่าคีย์ยอดนิยมนะครับ คีย์ยอดนิยมนะครับคีย์มาตรฐาน A minor มีลามีนะครับ หรือ E A E นะครับ อ่า วิวาสะอื้นนี่นะครับหนุ่มยโสเด้อมองเศร้าเหงาอุลาบ่เว้นวางสาวพอนางหลีกเลี่ยงไปเคียงคู่สู่วิวา ไปเคียงสู้คู่วิวานะครับก็ อันนี้คือเกินเขานะครับเกินเกินก่อนสิลำเพราะฉะนั้น เพลงนี้อาจารย์ทองคำไออาจารย์โทษที่อาจารย์ทองใสเพิ่นเล่นไว้นะครับพอทองใสเพิ่นเล่นไว้ อ่าพ่อทองใสเพิ่นสิมักเฮ็ดจั่งซี้นะครับลูกเล่นเพิ่น นะครับก็คือเกินหนุ่มยโสเด้อมองเศร้าเหงาอุลาบ่เว้นว่าง แต่บัดนี้ อ่าอันนั้นคือผมผมเกริ่นๆให้พี่น้องฟังนะครับเนาะจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเฮามาเล่นเฮาเฮาเฮาอยากเล่นเฮาอยากแกะเนี่ย อ่าบ่จำเป็นต้องไปตามต้นฉบับเพิ่นก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากรู้กลิ่นอายของอันพ่อทองใสเพิ่นเล่นไว้เฮาก็ไปเปิดฟังนะไปเปิดฟังเพิ่นก็สิมีลูกโซโล่ลูกอ่าเขาเรียกว่า ลูกไอ้ ลูกเกินของเพิ่นนะครับลูกเกินนะครับเกินลำนะครับ ก็ก็เป็นสไตล์ของไผของมันนะครับในรูปแบบการเกินไล่เกิน ก็ อ่าถามว่า สิเกินแบบใดนั่น ผิดบ่บ่ผิดนะครับเกินใส่เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องรู้ว่าต้องเกินให้เป็นนะครับแต่ว่าเกินในสิออกในรูปแบบตัวโน้ตแบบใด ลวดลายจั่งใดบ่ผิดนะครับเกินไปเลยนะครับ ถ้าคือจั่งผมเล่นผมก็สิเกินอีกแบบหนึ่งนะครับหนุ่มยโสเด้อมองเศร้าเหงาอุลาบ่เว้นว่าผมก็สิเกินไปอีกหนึ่ง ก็แล้วแต่สิเกริ่นไปนะครับ เกริ่นแต่ละเทื่อก็บ่คือเก่า ถ้าเราบ่เขียนออกมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโอเค ในเรื่องของการเกริ่นนี่ก็ ก็บ่ต้องไปใส่ใจหยังมากมายคันพี่น้อง อ่ามีลายเกริ่นอยู่แล้วก็สิเกริ่นแบบเลาะบ้านเนี่ย หนุ่มยโสละมองเศร้าเหงาลา เว้นว่า สาวพะนางหลีกเลี่ยนไปเคียงคู่สู่วิวา น้ำตาน้องแก้มงามดูเดือนเอ๋ยเป็นสีลาสมหมายมาสะอื้นได้ยืนจ้องพี่ส่องแน่ ก็ว่าไป <laughs> นะครับอ่าอันนี้คือการเกริ่นละกันนะครับเราก็เล่นไปโลดครับเล่นลายเลาะบ้านเล่นลายเกริ่นเล่นใส่เลยนะครับให้ เล่นให้ให้ให้มองว่ามันเข้าแล้วกันเนาะมองว่ามันเข้ามันกลมกล่อมยังบ่กล่อมเราก็หาใส่โยกใส่โยกเสียงใส่นะครับ หนุ่มยโสระมองเศร้าเหงานะแตงแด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 งแต่แดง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  สาวพะนางหลีกเลี่ยงไปเคียงคู่สุยว่า เนี่ยให้มันเข้าจั่งซี้ ล้างน้ำตาน้องแก้มนะ สมหมายมาสะอื้นได้ยืนจ้องไปส่องแน่ ก็ว่าไปอันนี้อ่ะโอเคเอาเป็นเกริ่นอันนี้เนาะ บัดนี้ พอเกริ่นเกริ่นจบนะครับเกริ่นจบแล้วนะครับ อันนี้ผมแนะนำพี่น้องไปเปิดฟังเลยเด้อเพราะว่าผมผมจำเนื้อบ่ได้แล้วนะครับ ก็ได้เป็นบางช่วงบางตอนนะไปเปิดฟังเอานะครับแต่ว่าเรียบเรียง ให้พี่น้องได้ซ้ำนี้นะครับก็ก็ไปลองไปสานต่อเบิ่งนะครับ บัดนี้ อ่าสำหรับลายที่ที่ที่เฮาสิเล่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น เป็นหัว Intro เนี่ย ขึ้นก่อนสิลำนี่อันนี้ นี่คือจุดสำคัญที่ที่ผมอยากมาแนะนำพี่น้องมื้อนี้แล้วก็มาตอบคอมเมนต์อันพี่น้องเฮาที่ถามนำพร้อมนะครับคือตรงเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเนาะสำหรับอ่ามือพิณที่ฝึกใหม่หรือ อ่ามือพิณที่ที่ต้องการ อ่าลีลาลวดลายไปต่อลายพิณนะครับ หรือสิขึ้นต้น ที่จะเล่นนะครับที่จะเล่นนะครับก็คือจุดประสงค์ของผมก็คือว่าให้พี่น้องเนี่ยนำ อ่าลายเพลงของวิวาห์สะอื้น ไปเล่นเปิดหัวได้เลยนะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเป็นจุดที่ ที่ อ่ายอดนิยมคือกันนะครับซึ่งผมสิ อ่ายกตัวอย่างให้เบิ่งอย่างเช่นสมมุติว่าอันนี้อันนี้เราบ่ได้เกี่ยวว่าสิเล่น สิเล่นอ่าเป็นเพลงวิวาห์สะอื้นทั้งเบิดนะครับ อ่าแค่การยกเอา อ่าหัวเพลงหรือหัว Intro เนี่ยไปประกอบในลายของเรานะครับก็คือเพลงอื่นๆนะครับบัวรักสีดำหรือหยังเรายกเอาแต่หัว หัว Intro มานะครับซึ่ง อ่าสมมุติว่าถ้าถ้าเราสิเปิด เป็นเป็นเป็นหัว เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือได้เลยนะครับสมมุติว่าเราสิเล่นแห่นะครับเราเริ่มขึ้นทีแรก อ้าวว่าซั่นเราบอกกลองเขาขึ้นเขาเขาโซโล่กลองขึ้นนะ โซโล่กลองขึ้นปุ๊บก็ เราก็เล่นลายพิณของเราไปนะครับไผสิเล่นจั่งใดก็ก็เล่นไปเลยนะครับได้เลยซึ่งขึ้นต้นจาก นะครับ ก็ ผมเห็นหลายหลายท่านเล่นนะครับลายนี่นะครับจากพิณเนี่ย ก็คือมาจากไสนั่นนั่นก็คือคำตอบล่ะพี่น้องมาจาก Intro เพลงวิวาห์สะอื้นนั่นเองนะครับเนาะอ่า บัดนี้เรามาฝึกกันพี่น้องมาฝึกกันบ่ได้ยากเลยนะครับลายนี่บ่ได้ยากเลยแต่ว่าอ่ารู้สึกว่าก็สิมีพิษสงพอสมควรนะครับแต่บ่ได้ยากเลยอะ ฝึกเอาฝึกเอาแต่เอาแต่หัวนี่ล่ะ หัวหัว Intro เรานี่ล่ะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสิ เฮ็ดโน้ตลงให้นะครับอ่าผมสิเฮ็ดโน้ตลงให้ เอาโน้ตลงให้แล้วก็พี่น้องจดเอาเด้อก็สิมี A minor เฮานี่ล่ะก็สิมี ลานี่ ลาที่โดเนาะ ลาที่โดที่ลานะครับ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเรียบเรียงให้พี่น้องใหม่นะครับลาที่โดที่ลา ลาลาทีโดโดทีลานะครับ ตัวนี้ต้องเล่นให้สำเนียงให้ได้นะครับ อ่าเล่นคือผมนี่เลยตามโน้ตเลยนะครับ ลาลาทีโดโดทีลานะครับ ข้อแรกอันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อสอง ข้อสาม นะครับ เอาหนึ่งสองสาม นะครับเอาไหมพี่น้องข้อแรก ข้อสอง ข้อสาม นะครับ ข้อสี่บัดนี้ ข้อสี่นะครับ อ่า มีมีฟามีมีฟาฟาเลนะครับ มีมีฟามีมีฟาเล ข้อใดแล้วข้อสี่ อ่าข้อห้า นะครับข้อสี่ มีมีฟามีมีฟาเลอ่าข้อห้า เลมีเลเล มีโดนะครับเล เลเลมีเลเลมีโดนะครับข้อห้า ข้อหก โดเรโด โดเรโด โดเรทีทีโด ลา นะครับก็ตามโน้ตนะครับที่ผมเฮ็ดให้เลยนะพี่น้องเนาะบ่มีพลาดนะครับบางที่ผมท่องไปมันมันสับสนนะครับผมนี่แหละตามโน้ตที่ขึ้นให้นี่แหละเนาะ ก็คือ อ่ามันที่มีข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม นะครับ เล่นสองรอบ นะครับ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก นะครับเล่นสองรอบคือกัน นี่นะครับมีหกข้อนะพี่น้องมีหกข้อพี่น้องเอาโน้ต อ่าไปเรียบเรียงเอาทีละคอร์ดทีละคอร์ดแล้วก็มาต่อกันนะครับแล้วก็เล่นให้มันเป็นจังหวะนะครับบัดนี้ผมสิเล่นต่อเนื่องให้พี่น้องเบิ่งช้าๆซะก่อนนะครับแล้วก็จั่งเล่นเล่นแบบว่า อ่า ในในจังหวะ ที่มาตรฐานของเขานะครับในจังหวะที่ที่เขาที่เอาไปเล่นเนาะอ่า นี่นะครับเล่นต่อเนื่องกันบัดนี้เล่นเฮาเล่นอีหลีเฮาคล่องแล้วเฮาเอามาเล่นแบบในในจังหวะกลอง นะครับเนาะอ่าทวนใหม่พี่น้อง อ่าทวนใหม่เนาะทวนใหม่ หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หก สี่ ห้า หก นี่ครับนี่คือวิวาห์สะอื้นนะครับ ก็เอาหัวเพลงไปประยุกต์เอาไปต่อยอดเนาะพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดเนาะเอาไปต่อยอดนะครับ ก็ ลองฝึกเบิ่งนะครับลองฝึกเบิ่งเฮาก็สามารถ อ่าเอาไปเล่นก่อนเฮาสิแห่ได้นะครับลายนี้ผมก็เคยเล่นคือกันนะครับเคยเอาไปขึ้นต้นจังจังที่ผมเว้าให้ฟังนะครับถ้าถ้าเฮาไปเกริ่นใส่ผู้ที่ลำ เฮาก็เฮาก็เกริ่นในรูปแบบให้ถูกกับคำลำของเขาซะโดยบ่ต้องมาอ่าคิดว่า ต้องให้เฮ็ดคือคือพ่อทองใสเพิ่นหรือว่าให้เฮ็ดคือคือต้นฉบับบ่บ่บ่จำเป็นนะครับหรือว่าถ้าเฮาแกะได้ก็ยิ่งดีนะครับยิ่งดีหลายนะครับเนาะก็เป็นผลดีนะครับ ซึ่งอ่า นอกเหนือจากเฮาเล่นใส่คนลำแล้วบัดนี้เฮายกมาเล่นในรูปแบบของเฮาสิไปเล่นแห่นี่อันนี้เฮาเล่นแบบเล่นอิสระแล้วนะครับเฮาเล่นไปเลยนะครับเกริ่นขึ้นมาเฮาอยากเกริ่นแบบใดก็ได้คือที่ผมเฮ็ด ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะประมาณนั้นนะครับก็ลองอ่าเอาไปประยุกต์เอาไปต่อยอดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือก็ถือว่ามาตอบคอมเมนต์แล้วก็มา อ่าแนะนำแนวทางให้ให้พี่น้องได้เอาตัวนี้ไปต่อยอดลายพิณนะครับ เพื่อที่เป็นประโยชน์นะครับในการอ่า เสริมเสริมลายพิณเสริมเสริมหัวลายนะครับให้ให้พิณให้ให้มีสีสันละกันนะครับเนาะโอเคครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าเนาะหวังว่าพี่น้องคงสิมีประโยชน์ ได้ประโยชน์ในคลิปนี้นะครับเนาะ ก็โอเคครับขอบคุณขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องคือเก่านั่นล่ะครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ